สวัสดีค่ะ เมื่อ BLACKPINK ค่ะได้ประกาศโปรเจกต์ สี่บวกหนึ่ง ฉลองครบรอบ ห้า ปีเดบิวต์ของสี่สาว BLACKPINK ก็ทำเอาแฟนๆ นะคะ แล้วก็เหล่า Blink คือตื่นเต้นกันนะคะ ว่าโปรเจกต์ครั้งนี้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ล่าสุดค่ะทาง วาย จี เองก็ได้ปล่อยภาพโปสเตอร์ภาพนี้ออกมานะคะ โดยระบุข้อความว่าครบรอบ ห้า ปี พร้อมด้วยการบอกว่านี่คือโปรเจกต์ สี่บวกหนึ่ง ซึ่งขณะนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันยังไม่เปิดเผยรายละเอียดใดๆนะคะ แต่ขอเดาว่าบวกหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นศิลปินดังมาร่วมแจมกับสี่สาว BLACKPINK อย่างแน่นอน โดยทาง วาย จี นะคะได้เผยผ่านสื่อว่าได้มีการจัดทำเว็บไซต์นะคะ ครบรอบ ห้า ปีเดบิวต์ของสี่สาว BLACKPINK ด้วย เพื่อที่จะให้เหล่า Blink คือเนี่ยได้ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับคอนเทนต์ที่จะเปิดเผยออกมาเร็วๆนี้นั่นเองค่ะ แต่ว่าเมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมานะคะของวันนี้เนี่ยแฟนๆต่างได้ทวงถามนะคะ แล้วก็ติดแท็กในทวิตเพิ่มเติมถึงความคืบหน้าของ Amazing Solo ของน้อง LISA ว่าตกลงแล้วเนี่ยจะมาเมื่อไหร่กันแน่ จากตอนแรกนะคะที่นักวิเคราะห์เขาได้วางแผนว่าจะมาไตรมาสสองใช่ไหม แต่จากนั้นก็ประกาศเลื่อนมาเป็นไตรมาสสาม แล้วก็ข่าวลือต่างๆในการถ่ายทำ เอ็ม วี อะไรก็ยังไม่มีการหลุดรอดออกมาเลยนะคะ จะมีก็แต่ที่พี่ดีเจงูที่ชอบออกมาสปอยให้แฟนๆน้อง LISA ได้ลุ้นกันอยู่เรื่อยๆนั่นแหละ ว่าความคืบหน้าการ featuring กับน้อง LISA มีแนวโน้มไปถึงไหนแล้ว แฟนๆหลายๆคนนะคะ แค่อยากที่จะรู้วันปล่อย release LISA โซโล่นะคะ เพราะว่าดูไปดูมาก็คือ วาย จี เงียบเหลือเกิน เอาจริงๆแอดว่าแอดว่าก็เงียบจริงๆนะคะ อันนี้เงียบมาก เงียบจนคิดว่าสรุปแล้วเดือนเจ็ด LISA โซโล่จะมาไหมเนี่ย จะมาจริงๆใช่ไหม แต่เรารู้แน่ๆล่ะค่ะว่าสี่สาว BLACKPINK มีโปรเจกต์ สี่บวกหนึ่ง เพิ่มมากับมี The Album Japan Version ในเดือนสิงหาคมนี้แน่ๆอ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคงต้องคอยติดตามกันต่อไปอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนความคืบหน้าแล้วก็ความเคลื่อนไหวของน้อง LISA ในแคมเปญบุลการี แม็กคอสเมติก แล้วก็อื่นๆ สามารถติดตามได้ที่ช่องละลิสาสเตชันนะคะ